พระราชวังคนอสซุส สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ ดีกรุ่น รหัสนักศึกษา 624110074 หมู่เรียน 62/20 นะครับ วันนี้นะครับได้รับสิ่งประดิษฐ์รายวิชาประวัติศาสตร์สากลนะครับ นั่นก็คือพระราชวังคนอสซุสครับ ดูนะครับ ฮาดานี่นะครับก็คือพระราชวังคนอสซุสครับ แล้วเรามาดูนะครับว่าความเป็นมาของพระราชวังคานอซุสเป็นมาอย่างคานอซุสนะครับอยู่ในช่วงยุคใดนะครับ
พระราชวัง
พระราชวังคานอซุสนะครับก็อยู่ในช่วงอารยธรรมเริ่มต้นของอารยธรรมกรีก อยู่ในอารยธรรมไมนวนนะครับเป็นอารยธรรมที่เกิดขึ้นในเกาะครีตโดยมีชาวครีตหรือชาวครีตันนะครับเป็นชนพื้นเมืองของเกาะนี้ กษัตริย์ที่มีอำนาจมากที่สุดในเกาะนี้นะครับก็คือพระเจ้ามีนอสครับพระราชวังที่สำคัญก็คือพระราชวังคานอซุสครับพระราชวังคานอซุสนะครับก็มีนักโบราณคดีชาวอังกฤษที่ค้นพบชื่อว่า
พระราช
อาร์เธอร์ อีแวนนะครับเป็นคนค้นพบพระราชวังคานอซุสนะครับแล้วก็เมืองคานอซุสนะครับมีความสำคัญจนตลอดถึงสมัยยุคคลาสสิก และก็สมัยโรมันจุดเด่นสำคัญนะครับของพระราชวังคานอซุสนะก็คือเสาแดงครับที่ไม่เหมือนกับวัฒนธรรมต่างๆอื่นๆนะครับเพราะว่าเสาแดงนะครับการลงสีของเสานะก็คือการลงสีแบบเฟรสโกนะครับเฟรสโกคืออะไรเฟรสโกก็คือว่าสีที่ลงตอนที่ปูนกำลังเปียกนะครับก็เลยสามารถเก็บสีไว้ได้
ลักษณะหรือ
สดแล้วก็ทำให้สีนั้นนะครับไม่จางหายไป และภายในพระราชวังนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเขาวงกตนะครับ ก็จะมีรูปแบบภาพสัตว์น้ำทะเลอยู่ภายในพระราชวังนะครับ ก็ลงสีด้วยเฟรสโกเหมือนกันนะครับ และจุดเด่นคือนี้ก็คือเสาครับเสาไมซิด้านะครับรองรับเสาแต่ละต้นรับน้ำหนักกันเห็นไหมครับไว้เพียบแล้วก็เป็นชั้นๆทอดๆกันไป และข้างในนี้ครับก็จะมีระบบ ชำระล้างน้ำฝนแบบชำระแบบบนชลประทานในพระราชวังนะครับ เป็นตึกที่ทันสมัยมากนะครับ ในสมัยนั้น แล้วก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ให้มาเยี่ยมชมแห่งนี้ก็คือ จะมีตำนานเล่าว่านะครับว่ากษัตริย์ไมนอสนะครับ แห่งครีตได้สร้างที่คุมขังอสูรตัวหนึ่งในบริเวณวังนี้ด้วยนั่นก็คือไมโนทอร์นะครับก็นี่นะครับไมโนทอร์ที่ลักษณะเป็น วัวหรือควายนะครับ แล้วก็มีเขาใช่ไหมครับครึ่งวัวครึ่งคน และที่คุมขังมันก็คือลาบิรันที่อยู่ข้างในนี้นะครับ อันสลับซับซ้อนเป็นเขาวงกตที่เรารู้จักสำหรับวันนี้ผมและก็พระราชวังคานอซุสขอจบการ
สวัสดีนั่นเอง
เสนอความรู้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครอยากศึกษาต่อเกี่ยวกับพระราชวังคานอซุสหรือประวัติตำนานความเป็นมาของพระราชวังคานอซุสนะ ตามหาอ่านในหนังสือประวัติศาสตร์ หรือว่าเว็บไซต์ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของยุคกรีกต้นอาณาจักรหรือว่ายุควัฒนธรรมไมนวนนะครับ สามารถศึกษาได้ในเว็บไซต์นะคะ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย